สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชมมื้อนี้หนีเที่ยวพี่น้องเอ้ย มางานบุญ กองข้าวบ้านป้าเอื้อยพี่น้องบ้านสาวเอื้อย นี่ มื้อแลงก็มีวงดนตรีน้องแก้มใส พอดีมาห้ามน้อยนอนก็เลยได้มาเนาะพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อแลงมีครบงาน น้องแก้มใสวงดนตรี บ่ใหญ่ปานใดเนาะนี่ อืม ในกลางๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ยได้มาแล้ว มาก็เลยมาเลาะเบิ่งก่อนได้ บ่ทันได้อั่นไปเรือนป้าเอื้อยซ้ำ มีปลาลูกโป่งนำ มาซื้อน้ำก่อนหิวน้ำ ของค้าของขายพี่น้องพวกกระเป๋ากระเป๋า พวกของเล่น ของเล่น หวาน มีวงสไลเดอร์นำได้นี่พี่น้องแต่ว่าเขายังบ่กางดอกมันยังได้ร้อนแดด วัดบ้านป้าเอื้อย แม่ลิงลิงก็มาขายเฮาพี่
สวัสดีพี่น้อง
โดย
กลับมาฮอด
มีน้ำหยังแหน่นี่
ชาเขียวชานมโอวัลตินนมเย็น
อืม เอาชาเขียวให้หน่อยเด้อ จอกหนึ่งขายจอกอะไร
สิบบาทห้าบาท
ซาเมียซาวเนาะ
เออ
มากับผัวแหละ อยู่เฮือนป้าเอื้อยพู้นแหละ หนึ่งยังขาย ได้มีไก่อันนี้ เอาชาเขียวจอกซาวแล้ว มาแต่เช้าพู้นนี่
บ่หากันมาฮอดหว่างสิบโมง
อืม
ย่านมันบ่แดด ย่านว่า
<laughs> ขายดีดอกมื้อนี้มันร้อนนะ
อ้อย่านแบบว่าอยู่ๆก็ลมมา
แม่ น ไก่อันลูกชิ้นขายใหม่เท่าใด ห้าบาทบ่ ห้าบาทเบิดนี้ อันนี้ก็หาบ่นี่
บ่มี
เจ้า แยกแยกเด้อเราสิเอาเมือ นะครับ เพิ่นก็สิมาขายสินมีผ้าห่มหมวกพี่น้องเอ้ย น้ำตาลก้อน รถ พวกของเล่น เสื้อผ้า กำลังมากะมีเนาะร้านค้ากำลังมาตั้งก็มี ไก่ต้นคอน เสียงโศกพี่น้อง เพิ่นก็สิดึงลงมา
ถ้าอีเวทมือยาคุร่อนนะ เขาลงบาทละพันสองพันยังบ่เถอะสามสี่
เอาน้ำเต้าด้วยฮะ ลงน้ำเต้าให้แน่ เออ ลองเบิ่งพี่น้อง เทื่อถือ ห้าบาทสิบบาทลองลงลองเสี่ยงเบิ่งเทื่อหนึ่ง เอาสิได้บ่พี่น้องมาลุ้นนำกัน แน่น้ำเต้า
แม่ผมมีปลา เฮ็ดแห้งโพด
<laughs> น้ำเต้าถืออยู่พี่น้องเอ้ย ของข่อยนี่ ห้าพัน ห้าพัน
เอากุ้งมานะ
นี่ได้แล้ว <laughs> เอาลงกระปูให้ดูหน่อยมัน กระปู <laughs> ลองเบิ่งอีกเทื่อนึงยังสิไปพี่น้องเอ้ย
เลยดาวเราบ่เคยขาดเสียงเลยเลย ไปเอาน้ำมันไป ไปเอาน้ำมันไปมาคน
กุ้ง
ไปเอาน้ำมันน่ะมาคน
เต้าโอ้ยบ่ถือเต้า เต้าอีกเลย บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย ไป มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
หาชมเชยให้แน่ โอ้งามแต่แท้บาดนี้
เจ้าเนาะ ขอมกขอบใจเด้อทางร้านหน่อยมัธยมต้นนาจารเนาะสาขานาพวกยังเป็นสาขาอยู่ได้พี่น้องบ่ท่านได้เป็นตัวเองเนาะหวังว่าปีหน้าผ้าใหม่จะได้เป็นเอกราชได้ แยกเอกราชได้บ่บ่ขึ้นกับไผแล้วบาดนี้เนาะ แต่ว่าอันนี้ยังขึ้นกับหมู่อยู่เนาะก็บ่เป็นหยังเนาะไปตามผิดตามทางของพรรคของรัฐก็ยังให้สมศรีเพิ่นก็นำพาอยู่เนาะสู่ผู้ขานี่ก็สิเมื่อซะก่อนเนาะจะหน่อยนี่
บรรยากาศในงานบุญ
ก็สิลงมาใหม่
คนมาเบิ่ง
เอาเอาเชิญเชิญเนาะ ลูกๆหลานๆเฮาเออทีมที่สองตบมือชมเชยให้ได้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็มีแต่ผู้งามๆเด้อลูกหลานเฮานี่
เอออกมากัน
โอ้ยเนาะ จักลูกหลานผู้ใดเนาะ อ้าวอันนี้ก็มัธยมคือเขาเนาะอีร้อยหน่อยนี่กันเนาะ
อืม
เอาเพลงอีหยังเลยมาบอกในที่กับครูพึกนะ อันอาจารย์บุญทวีเอ้ย อาจารย์บุญทวีเอ้ยมาทั้งพี่เด้ออาจารย์บุญทวีเนาะอันนี้ก็ อาจารย์สอนผู้หนึ่งเนาะที่ว่ามีบทบาทในโรงเรียนหลังนี้เนาะ ขาดบ่ได้ได้เลยเนาะ อาจารย์บุญทวีเนาะที่บุญเฮือง ผลิตภัณฑ์ของยาอ้ายสมศรีแท้ๆได้นี่เด้อ ขอเว่าหยอกนี่เด้ออ้ายเด้ออย่าหายกันนะ
คนก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ยเขามาเบิ่งนักเรียนฟ้อนเนาะมีรุ่นน้อยรุ่นใหญ่รุ่นน้อยยังบ่ทันได้ฟ้อน
เพลงอีหยังเลย นี่อาจารย์วาดก็มาแล้วอาจารย์วาสนาเพลงอีหยังเลยที่ดีนะ
รุ่นใหญ่ฟ้อนไปก่อน
ลองไปก่อนเลยได้ชุดหนึ่งเลย ลำพูไทย อืม เอาเชิญเนาะ อันนี้ถือว่า อาจารย์เนาะเพิ่นก็จบปริญญาตรีเนาะ ถือว่าอาจารย์เด่นๆเบิดสอนอยู่มัธยมต้นอาจารย์เนาะเพิ่นกันมาทางท่านสัญญาประเสริฐเพิ่นหับมานี่เนาะ มีแต่อาจารย์เด็ดๆเบิดแปดท่าน ปริญญาตรีปริญญาโทก็มีโรงเรียนน้อยๆนึงเพิ่นว่าบ่เอาได้คนโลโลเลยมาสอนเพิ่นว่าแนวนั้น ลูกหลานเฮานี่
รุ่นน้อยก็มี
พัฒนา พร้อมแล้วบ่ โฆษณาเวียกงานการศึกษาไปนำ อันนี้แม่นแม่เป้งใหญ่มัน เว้าหยอกเด้อ แม่เป้งน้อยนี่บ่ว่าได้พังความขนาด
ผู้น้อยๆนะ
อืม อาจารย์วัฒนาเนาะก็มีประสบการณ์หลายด้าน นำพาเนาะมีความสามัคคี หลายอย่างเนาะในโรงเรียนเฮา ก็พัฒนาเนาะพัฒนาพร้อมแล้วบ่ยังแปลงให้อยู่ยังแต่งให้มันงามเนาะจะมาเป็นออกอากาศได้ ออกอากาศเหาะทั่วโลกได้นี่อาจารย์นี่อยู่สหรัฐ อยู่อิสราเอลอยู่ไสเนาะสิงคโปร์บรูไนเพิ่นก็เห็นนำคือกัน พี่น้องเฮาหลายบอนนะ
บางเทื่ออาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนเขาเจ้าเปิดเพลงมัน
ทั่วโลกเนาะ ดีอกดีใจเด้อพี่น้องเด้อมาหับชมหับเบิ่งเนาะ
ติดลิขสิทธิ์เพลงเขาเจ้าหลายพี่น้องเอ้ยนี่ก็ยังเสียงเลย
อยู่ทั้งพุ่นก็ลงต่ำลงสูงก็บ่ว่ากัน
ก็มารอ
ให้มันออกแต่ต่ำซะมันยากได้
เบิ่งว่ามันสิติดบ่ถ้าติดก็ย้านได้ลบออกเนาะเพราะว่าผิดกฎ
อ่ะเบาหยอกกันเด้อบ่เกี่ยวกันเด้อตัวนั้นเด้อ
ผ้า
เด้ยายสมพรเนาะมาเลยอันนี้ก็แม่น
ใส่ผ้าถุง สิ้นไหม
อดีตการนำเด้ของกับใหม่ๆมันมาดนี่ของกับอุดหนุนบำนาญกะยาเนาะเพิ่นบ่ได้ปะได้ถิ่มพวกเฮาเด้ ยายสมพร ก็ถือว่าพนักงานได้รับอุดหนุนบำนาญเนาะไผคือกันเนาะคันหกสิบปีแหละ พร้อมบ่ปานนี้บ่ ยังบ่พร้อมบ่พร้อมแล้วเนาะอาจารย์วัฒนาเพิ่นส่งสิกมาแล้วเอา ดนตรีบรรเลงบัดนี้
ผ้าเอื้อยแล้ว กลับเมื่อก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย แดดแดดบัดนี้คันว่าน้อยตื่นนั่นละ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่มาเบิ่งมาชมเนาะ พ้อกันคลิปหน้า